ถ้าหากเราจะถามหานักเตะที่ผลงานยอดเยี่ยมมากที่สุดในตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูแน่นอนว่าชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดต้องนำหน้ามาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนแล้วหลังจากจบบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มานะครับแรชฟอร์ดยกระดับผลงานตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำและรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลแมนยูเฝ้ารอคอยมาตลอดว่าอยากเห็นลูกหม้อคนนี้คงประสิทธิภาพเอาไว้ให้ได้ไม่เหมือนที่ผ่านมาสามวันดีสี่วันแย่ตอนนี้แรชฟอร์ดสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนสำคัญในแผงเกมรุกเรียบร้อยสิบประตูจากสิบเกมล่าสุดพ่วงโดยอีกสองแอสซิสต์เป็นตัวเลขที่การันตีถึงความร้อนแรงได้เป็นอย่างดีย้อนเวลากลับไปแรชฟอร์ดได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ของทัพปีศาจแดงเมื่อซีซั่น สองพันสิบห้า ภายใต้การทำทีมของหลุยส์ฟานการที่กล้าให้โอกาสกับเด็กหนุ่มที่ตอนนั้นเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเกมวันนั้นคือเกมศึกยูโรปาลีกที่ดวลกับมิดทิแลนด์ว่าแล้วครับแรชฟอร์ดที่ได้โอกาสออกสตาร์ทก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยการเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งก่อนที่อีกไม่กี่วันให้หลังจะตอกย้ำความยอดเยี่ยมด้วยการทำไปอีกสองตุงและหนึ่งแอสซิสต์ในเกมลีกที่ต้องดวลกับอาร์เซนอลแน่นอนว่าในห้วงเวลานั้นครับทั้งสื่อและแฟนบอลต่างยกย่องฝีเท้าของเด็กหนุ่มคนนี้ว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของแมนยูได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องของสปีดความเร็วการพาบอลไปข้างหน้าหรือการจบสกอร์มันมีความลงตัวในทุกอย่างแถมอายุก็ยังน้อยมีเวลาอีกเยอะในการพัฒนาผลงานไปข้างหน้าแต่ทว่าวันเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังอยากให้เป็นจะสวนทางกับความเป็นจริงที่ว่าแรชฟอร์ดไม่ได้ยกระดับพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอยู่ในจุดที่เป็นเบอร์ต้นๆของวงการฟุตบอลได้เคยมีการเปรียบเทียบกันระหว่างแรชฟอร์ดกับเอ็มบัปเป้ว่าใครจะก้าวขึ้นเป็นคลื่นลูกใหม่เป็นอนาคตของวงการลูกหนังในรูปแบบที่เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่สร้าง impact ในหลายๆด้านแต่ทว่าวันนี้เหมือนคำตอบมันจะค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วแหละครับเอ็มบัปเป้แม้ว่าจะยังคงวนเวียนอยู่ในลีกบ้านเกิดแม้จะถูกตั้งคำถามมากมายในการออกมาสู้ยังลีกต่างแดนแต่ทว่าผลงานที่เจ้าตัวทำไว้ในบอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสมันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีแล้วว่าเด็กหนุ่มคนนี้เก่งกาจมากมายขนาดไหนและตัวเอ็มบัปเป้ก็พร้อมจะเป็นความหวังของโลกฟุตบอลต่อจากคริสเตียโน Ronaldo กับ Messi เป็นที่เรียบร้อยวกกลับมาที่แรชฟอร์ดครับหนึ่งในสิ่งที่หยุดยั้งเขาไม่ใช่น้อยคือเรื่องของทัศนคติเหมือนบางครั้งแรชฟอร์ดนะครับมีช่วงที่หลุดโฟกัสเรื่องของฟุตบอลและกลายเป็นที่จับจ้องของโลกโซเชียลซึ่งตรงจุดนี้แหละครับทำให้การพัฒนาฝีเท้าของเขามันหยุดนิ่งอยู่กับที่มันยกระดับตามวันเวลาที่ผันผ่านไปจากการเปิดตัวอย่างร้อนแรงกับแมนยูตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบแปด แรชฟอร์ดทำประตูในแต่ละซีซั่นได้ไม่เกิน สิบสาม ประตูมาตลอดทั้งที่เป็นตัวหลักลงสนามไปกว่า ห้าสิบ เกมจนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนในยุคของโอเล่กุนนาโซชาเข้ามาคุมทีมจะด้วยวิธีการจัดการของน้าลูกอมที่เข้าใจนักเตะหรือจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่แรชฟอร์ดสามารถยกระดับฝีเท้าขึ้นมาได้แบบผิดหูผิดตาอยู่ดีๆก็กลายเป็นแนวรุกคนสำคัญทำประตูได้อย่างต่อเนื่องซัดเกิน ยี่สิบ ตุงมาสองซีซั่นติดต่อกันกลายเป็นห้วงเวลาระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเขาที่ผลิตสกอร์ได้อย่างมากมายพร้อมได้คำสรรเสริญเยินยอพอสมควรกระนั้นนะครับนอกจากคำชมก็ยังมีเสียงวิจารณ์ให้เห็นอยู่บ้างโดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายเพราะว่าปกตินะครับแรชฟอร์ดถือว่าเป็นคนที่มีความเฉียบขาดมากพอสมควรแต่ทว่าในจังหวะหลุดเดี่ยวหรือต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาดพี่แกมักแสดงอาการผิดพลาดเห็นอยู่บ่อยครั้งและก็อย่างที่เราบอกไปคือมาตรฐานของแรชฟอร์ดไม่ได้นิ่งอยู่กับที่แถมเหมือนถอยหลังลงคลองหนักกว่าเก่า โดยเฉพาะเมื่อซีซั่นก่อนที่ยิงไปเพียง ห้า ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม สามสิบสอง เกม ประเด็นนี้จะกล่าวโทษตัวนักเตะเพียงอย่างเดียวก็ดูจะใจร้ายเกินไปหน่อย ภาพรวมกันนั่นคือเรื่องของแท็กติกการบริหารทีม และการใช้ทรัพยากรนักเตะ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับกุนซือก็ต้องรับผิดชอบด้วยส่วนหนึ่ง จนเวลาเดินทางมาถึงยุคของเอริกเทนฮากที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเนียบเรื่องของวินัยเนี่ยคือหัวข้อแรกๆที่เขาจะเข้ามายกระดับทีม และที่สำคัญคือการยกระดับลูกทีมให้พัฒนาเดินไปข้างหน้ามากกว่าที่เคยเป็น แน่นอนว่ามันคงต้องใช้เวลาในการปลุกปั้นจนกระทั่งเราได้เห็นผลลัพธ์แล้วว่ามันดูดีขึ้นมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคชออารอนวานบิสก้าหรือแม้กระทั่งเฟร็ดที่ไม่ใช่บราซิลเซินเจิ้นเหมือนที่เคยถูกวิจารณ์มาก่อนหน้านี้ และหลักฐานชัดเจนที่สุดคงจะเป็นผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดนี่แหละครับ ซึ่งก่อนที่จะหยุดพักให้ศึกฟุตบอลโลกนะครับแรชฟอร์ดทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปได้เพียง สี่ ประตูเท่านั้น แต่ทว่าหลังเครื่องเริ่มติด หก เกมลีกหลังสุดพี่แกกระทุ้งไปได้มากมายถึง ห้า ประตู ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนคือความมุ่งมั่นที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลไปถึงเรื่องของความมั่นใจที่เมื่อก่อตัวขึ้นเมื่อไหร่ความน่ากลัว และความเป็นเพชฌฆาตของเขาก็จะออกมาเมื่อนั้น และอย่างที่กล่าวไปครับพื้นฐานของแรชฟอร์ดเป็นคนที่ยิงบอลได้เฉียบคมอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องปรับเล็กน้อยเรื่องการตัดสินใจและปัจจุบันแรชฟอร์ดก็เริ่มทำลายภาพเหล่านั้นทิ้งไปหมดแล้วจะใกล้หรือไกลเรามักจะหวังผลได้เสมอเมื่อแกง้างตีหลักฐานที่ชัดเจนสุดก็คือประตูล่าสุดที่ทำได้ใส่ฟอเรสต์เมื่อจัดการลากตะลุยกว่าครึ่งสนามก่อนจะจบสกอร์ด้วยความเฉียบขาดนับเป็นลูกที่ สิบ จาก สิบ เกมหลังสุดทุกรายการมองจากสถิติและมองจากผลงานในสนามตอนนี้คงต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดของเขานับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูทั้งทำประตูได้มีส่วนร่วมที่ดีต่อเกมและก็พาสโมสรเดินหน้าลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวหากเราตัดความอคติออกไปนะครับต้องชื่นชมที่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้โดยหนึ่งในคำชมของรอยคีนนะครับที่ปกติไม่ค่อยจะออกปากชมใครง่ายๆแต่พี่แกชมแรชฟอร์ดไว้ว่าผมได้ดูแรชฟอร์ดเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเขามีความรับผิดชอบผมคาดหวังจะได้เห็นเขายิงและก็แอสซิสต์ทุกสัปดาห์เห็นได้ชัดเลยว่าแรชฟอร์ดกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเขาจะผ่านคุณไปสถานการณ์ในตัวต่อตัวแน่เจอหน้าเมื่อไหร่มันเลี้ยงหลบมึงอะจากนี้ต่อไปนะครับคือการรักษามาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ให้ได้เพียงเท่านั้นซึ่งถ้าเจ้าตัวสอบผ่านจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีต่อตัวเขาและแฟนบอลแมนยูทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแค่จุดนี้แหละครับเป็นอย่างเดียวจุดเดียวที่แรชฟอร์ดยังไม่อาจจะก้าวข้ามผ่านไปได้แต่ถ้าว่าดูจากทิศทางณตอนนี้มีโอกาสไม่น้อยที่ด็อกเตอร์แรชฟอร์ดจะติดลมบนและฟอร์มแรงแบบนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อจะคว้าความสำเร็จครั้งแรกในรอบหกปีกับสโมสรให้สำเร็จจงได้นะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิบเดี๋ยวยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ